แลคตาซอย สูตรไม่เติมน้ำตาลทราย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ประโยชน์เต็มๆ อร่อยเกินต้าน
เมื่อวานนี้คนจำนวนมากนะคะประชาชนชาวไทยที่ต้องอพยพออกมาจากพื้นที่ที่ประสบภัยนะคะเพราะว่ามีคำแจ้งเตือนค่ะว่าให้ไปอยู่ในแหล่งพักพิงที่ปลอดภัยเป็นการชั่วคราวก่อนเพราะว่าสถานการณ์เนี่ยระอุขึ้นมาอีกครั้งตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะแล้วก็ช่วงเช้ามืดวันนี้ก็มีเหตุการณ์โจมตีมาจากทางฝั่งของกัมพูชาอีกระลอกด้วยเช่นเดียวกันในวันนี้เองนะคะทางกระทรวงการต่างประเทศของไทยต้องเดินหน้าทางการทูตแล้วค่ะเพื่อที่จะชี้แจงถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงวันสองวันที่ผ่านมานี้นะคะโดยมีการชี้แจงต่อคณะทูตต่างประเทศนะคะเน้นย้ำค่ะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกัมพูชาโจมตีเข้ามาในฝั่งไทยโดยที่ไม่ได้เกิดจากการยั่วยุใดๆจากฝั่งไทยก่อนเลยนะคะแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะก็ทำให้เกิดการตั้งคำถามนะคะว่าการโจมตีของกัมพูชาเกิดขึ้นเพียงแค่สองวันนะคะ สองสามวันเท่านั้นเองหลังจากที่นายสีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยเนี่ยเพิ่งจะไปชี้แจงถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างไทยแล้วก็กัมพูชาแล้วก็หอบหลักฐานไปด้วยนะคะเป็นคลิปวิดีโอที่กัมพูชาเนี่ยมีการฝึกอบรมเรื่องของการวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคล PMN สอง เอาขึ้นไปเลยค่ะหลักฐานที่ว่านี้นะคะไปโชว์ต่อเวทีที่ประชุมอนุสัญญาออตตาวาในนครเจนีวาสวิตเซอร์แลนด์เมื่อวันที่ห้าธันวาคมที่ผ่านมาถัดจากนั้นแค่สองวันเท่านั้นค่ะกัมพูชาก็เปิดฉากยิงโจมตีมาที่ประเทศไทยเกิดการตั้งคำถามค่ะว่ากัมพูชากำลังต้องการเบี่ยงประเด็นเรื่องของการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลจริงหรือไม่อย่างไร มาดูกันนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างไทยแล้วก็กัมพูชาสำหรับระลอกล่าสุดนี้โดยพลตรีวินไทยสุวารีค่ะโฆษกกองทัพบกได้กล่าวถึงสถานการณ์ชายแดนไทยและกัมพูชา ย้ำว่าการใช้อาวุธตอบโต้ยังคงเป็นไปตามแผนการเผชิญเหตุเฉพาะหน้าที่พื้นที่ตามกฎการใช้กำลังและมุ่งโจมตีพื้นที่เป้าหมายที่มีเจตนาคุกคามหรือกระทำต่อฝ่ายไทยหลังจากที่พบว่ากัมพูชามีการเตรียมความพร้อมของกำลังพลยุทโธปกรณ์แล้วก็อาวุธยิงสนับสนุนเพิ่มเติมเหตุการณ์เริ่มเมื่อช่วงกลางดึกเมื่อวานนี้นะคะจนกระทั่งถึงวันนี้แหละมีการยิงและเกิดการปะทะกันในหลายพื้นที่จนกระทั่งรุ่งเช้าแล้วก็ปะทะกันหนักขึ้นนะคะตั้งแต่เวลาประมาณตีห้าห้านาทีทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยมีการใช้ทั้งปืนเล็กปืนใหญ่อาวุธยิงสนับสนุนต่างๆเข้ามาในพื้นที่ช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี เวลาประมาณหกนาฬิกาค่ะการสู้รบเป็นไปอย่างติดพันในหลายจุดฝ่ายกัมพูชาเปิดฉากยิงปืนใหญ่ถล่มฝั่งไทยที่ฐานอนุพงศ์พื้นที่ช่องบกอุบลราชธานี โดนถล่มนะคะมีทหารสูญเสียหนึ่งนายบาดเจ็บอีกสี่นายฝั่งกัมพูชายังคงระดมยิงอาวุธวิถีโค้งใส่พื้นที่ที่ช่องอานม้าทำให้ฝ่ายไทยมีการส่งเครื่องบินรบ F สิบหก ของกองทัพอากาศไทยกระทำต่อเป้าหมายเป้าหมายที่ว่าคือตึกคาสิโนค่ะ ก็คือที่ตั้งยิงอาวุธสนับสนุนของฝ่ายกัมพูชาบริเวณพื้นที่ช่องอานม้า เนื่องจากเป้าหมายเหล่านั้นได้มีการใช้อาวุธปืนใหญ่แล้วก็เครื่องบินลูกระเบิดโดยช่วงบ่ายนะคะเครื่องบินรบ F Sixteen ของไทยก็ได้เข้าโจมตีอีกรอบที่ช่องอานม้า มีรายงานด้วยว่าฝั่งกัมพูชาเนี่ยได้เปิดแนวรบเพิ่มค่ะโดยการยิงด้วยจรวด BM21 ลงพื้นที่บ้านเรือนของประชาชนแล้วก็พื้นที่การเกษตรของฝั่งไทยที่บ้านสายโทสิบอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ กองทัพภาคสองระบุนะคะว่ายังคงมีการปะทะกันอยู่หลายพื้นที่ทั้งช่องอานม้าเนินหกเจ็ดเจ็ดปราสาทคณาปราสาทตาควายปราสาทตาเมือนธมจังหวัดสุรินทร์แล้วก็ห้วยตามาเรียจังหวัดศรีสะเกษรายงานจนถึงเวลานี้นะคะมีทหารเสียชีวิตแล้วสองนายบาดเจ็บอีกเกือบสิบนายด้วยกันอ่ะอันนี้เป็นสถานการณ์ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ไปดูที่สระแก้วกันบ้างค่ะวันนี้ก็มี cell broadcast นะคะที่เป็นข้อความเรียกให้ประชาชนเนี่ยอพยพไปอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยค่ะโดยศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคหนึ่งได้รับรายงานจากกองกำลังบูรพาเกี่ยวกับสถานการณ์ความตึงเครียดชายแดนไทยกัมพูชาพบว่าฝ่ายกัมพูชาได้เตรียมพร้อมรบสูงสุดตามแนวชายแดนในพื้นที่จังหวัดสระแก้วมีการตรวจพบการเคลื่อนย้ายกำลังพลและยุทโธปกรณ์สร้างความไม่ปลอดภัยในชีวิตของประชาชนที่อาศัยในพื้นที่ดังกล่าวซึ่งไม่เป็นไปตามข้อตกลงสันติภาพไทยกัมพูชากองทัพภาคหนึ่งโดยกองกำลังบูรพาจึงเข้าปฏิบัติการทางทหารยึดคืนพื้นที่อธิปไตยของไทยบริเวณจังหวัดสระแก้วโดยเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกานะคะกองกำลังบูรพาได้ปะทะกับทหารกัมพูชาที่ถนนสีเพนบริเวณชายแดนบ้านหนองจาน บ้านหนองยาแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วแล้วก็เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะคะกองกำลังบูรพาโดยหน่วยเฉพาะกิจ สิบสอง สามารถยึดควบคุมที่หมายบ้าน ประจันตรงข้ามบ้านหนองยาแก้วได้เรียบร้อยค่ะและเตรียมวางแนวลวดหนามตามแผนต่อไปและในวันนี้นะคะทางแม่ทัพภาคหนึ่งก็ลงพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาสั่งการและบัญชาการด้วยตนเองเพื่อสร้างขวัญกำลังใจและความมั่นใจในการปกป้องอธิปไตยให้กับกำลังพลและพี่น้องประชาชนอ่ะอันนี้เป็นสถานการณ์ด้านการทหารทีนี้มาดูสถานการณ์ด้านการทูตกันบ้างค่ะในช่วงบ่ายวันนี้ที่กระทรวงการต่างประเทศนายสีหศักดิ์พวงเกตแก้วนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศค่ะได้เชิญเอกอัครราชทูตอุปทูตและผู้แทนสถานเอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทย ฟังบรรยายสรุปถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาหลังจากที่เกิดปะทะกันตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะชี้แจงว่ากัมพูชาเปิดฉากยิงใส่ฝ่ายไทยโดยที่ไทยไม่ได้ยั่วยุอะไรเลยค่ะ
Today, um, Cambodian soldiers opened fire on Thai soldiers who were conducting routine maintenance on Thai territory.
The incident occurred in at Phu Pha Lek, Kantharalak District, Sisaket Province, Sisaket Province. This was an unprovoked attack by Cambodian soldiers. As a result, two Thai soldiers were injured. One was shot at the chest, and the other was shot at the right leg, at his right leg. Cambodian soldiers continued firing at Thai soldiers until fourteen fifty hours. This morning, starting at, at five oh five hour in the Ubon Ratchathani province, there were a series of, uh, shooting, and then another incident occurred at in Surin province at Prasat Khana, Prasat Ta Kwai, and Prasat Ta Muen Thom.
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่คุณสีหศักดิ์เนี่ยได้มีการแถลงต่อทูตต่างชาตินะคะซึ่งในวันนี้เนี่ยมีเอกอัครราชทูต ห้าสิบแปด ประเทศ หนึ่ง องค์กร สอง องค์การระหว่างประเทศรวมแล้ว เจ็ดสิบสาม คน มีหลักๆเนี่ยห้าประเด็น ประเด็นแรกก็คือสถานการณ์ตอนนี้แสดงให้เห็นการกระทำของกัมพูชาแบบเดิมๆเป็นแท็กติกค่ะรุกรานฝ่ายไทยก่อนและปฏิเสธว่าไม่ได้ทำเป็นการยั่วยุโดยการลอบวางทุ่นระเบิดของกัมพูชาประเด็นที่สองคือไทยมุ่งมั่นปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพของดินแดนไทยดังนั้นจำเป็นต้องดำเนินการทางการทหารจนถึงที่สุดเพื่อปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพของดินแดนประเด็นที่สามคือสาธารณชนไทยหมดความอดทนอดกลั้นต่อกัมพูชาที่ไม่ได้คำนึงถึงศักดิ์ศรีและเกียรติภูมิของไทยรวมถึงกรณีที่คนไทยต้องเผชิญภัยคุกคามครั้งแล้วครั้งเล่าเราจำเป็นต้องปกป้องอธิปไตยและประชาชนของเราจนกว่าอธิปไตยและบูรณภาพของดินแดนจะไม่ถูกคุกคามประเด็นที่สี่ท่าทีของไทยและการปฏิบัติทางการทหารจะดำเนินไปจนกว่ากัมพูชาจะเปลี่ยนแปลงจุดยืนเช่นการบนบนเส้นทางสันติภาพอย่างแท้จริงและประเด็นที่ห้าคือกัมพูชานั้นเป็นฝ่ายเหยียบย่ำข้อตกลงหยุดยิงและถ้อยแถลงร่วมหรือว่า Joint Declaration นะคะอันนี้เป็นการแถลงสรุปของนายนิกรเดชพลังกูลอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศ ทีนี้มา
Another incident, the fourth one,
ดู เพื่อนบ้านของ เราที่เป็นสักขีพยานในการลงนามใน
occurred in Buriram province.
Joint Declaration กันบ้างก็คืออันวาอิบราฮิมค่ะในวันนี้สำนักข่าวเบอร์นามาของทางการมาเลเซียรายงานนะคะว่านายอันวาได้มีการโพสต์ผ่านทาง Facebook ว่าเขากังวลอย่างยิ่งต่อรายงานข่าวเรื่องกองกำลังไทยและกัมพูชาปะทะกันตามแนวพรมแดนร่วมกันขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บและเห็นว่าการสู้รบที่ปะทุขึ้นใหม่เสี่ยงทำลายสิ่งที่ดำเนินการมาอย่างระมัดระวังเพื่อให้ความสัมพันธ์ของสองประเทศนั้นมีเสถียรภาพ นอกจากนี้นะคะมาเลเซียก็ขอเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายใช้ความอดทนอดกลั้นอย่างถึงที่สุด รักษาช่องทางการสื่อสารและใช้กลไกที่มีอยู่อย่างเต็มที่ มาเลเซียพร้อมให้การสนับสนุนการดำเนินการที่จะช่วยฟื้นฟูความสงบและหลีกเลี่ยงการเกิดเหตุใหม่ในอนาคตค่ะ ทีนี้ไปดูมาฟิลิปปินส์กันบ้างนะคะ สถานเอกอัครราชทูตฟิลิปปินส์ประจำประเทศไทย ได้แจ้งเตือนชาวฟิลิปปินส์ที่อาศัยอยู่ในจังหวัดตามแนวชายแดน อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ สระแก้ว บุรีรัมย์ จันทบุรี และก็ตราดนะคะ ให้ปฏิบัติตามคำแนะนำรวมถึงคำสั่งอพยพใดๆ จากเจ้าหน้าที่ด้านความปลอดภัย เจ้าหน้าที่ท้องถิ่น นายจ้าง แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบอย่างเคร่งครัดนะคะสถานเอกอัครราชทูตขอไม่แนะนำให้ชาวฟิลิปปินส์เดินทางไปยังจังหวัดที่ได้กล่าวไปข้างต้นนี้ แล้วเมื่อสักครู่นี้อย่างที่ได้ตั้งคำถามไปนะคะ ทางกองทัพไทยก็ได้มีการตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่าการที่กัมพูชาเปิดการโจมตีไทยในรอบนี้เมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา อาจจะเป็นการเบี่ยงประเด็นเรื่องของทุ่นระเบิด PMN สอง บนเวทีการประชุมออตตาวาหรือไม่นะคะ เพราะว่าเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคมที่ผ่านมานายสีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ เพิ่งไปชี้แจงบนเวทีนั้นนะคะ พร้อมกับมีการนำหลักฐาน การฝึกอบรมการใช้ทุ่นระเบิด PMN สอง ของฝั่งกัมพูชาเนี่ยไปแสดงบนเวทีอนุสัญญาออตตาวาหรือว่าอนุสัญญาการไม่ใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลที่ว่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยอาจจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้กัมพูชาต้องการจะเบี่ยงประเด็นของการเพลี่ยงพล้ำบนเวทีระหว่างประเทศก็อาจจะเป็นได้ค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตาม TNN World Today นะคะ ทุกคนอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์แล้วก็กดแชร์ในทุกๆ แพลตฟอร์มของ TNN ช่อง สิบหก นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการติดตามรายการสด แล้วก็ยังมีคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ